สวัสดีครับ ผมจะมาสอน Hack The Box Starting Point Tier หนึ่ง เครื่อง Appointment นะครับ เมื่อเรา Connect Open วี พี เอ็น เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่อ วี พี เอ็น ได้แล้วก็ได้ ไอ พี มานะครับ ทีนี้คำถามข้อแรกก็คือมันจะถามว่า ชื่อย่อของ เอส คิว แอล คืออะไรนะครับ แล้วก็เอาไป search ได้เลยนะครับ เอส คิว แอล เราก็จะได้ชื่อมานะครับ Structure Query Language นะครับ แล้วก๊อปไปเลยนะครับ อันที่สองนะครับ มันก็จะถามว่าช่องโหว่ที่พบบ่อย ช่องโหว่ที่พบบ่อยที่สุดของ เอส คิว แอล คือก็คือ เอส คิว แอล Injection นะครับ ช่องโหว่สำหรับ เอส คิว แอล นะครับ ที่พบบ่อยนะครับ งานที่สามนะครับ มันจะถามว่า พี ไอ ไอ พี ไอ ไอ ย่อมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ไป search ใน Google ได้นะครับ เมื่อเรา search เสร็จแล้วก็มันจะได้คำตอบว่า personally identifiable information นะครับ ต้องตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้มันจะไม่ถูกนะครับ เพราะว่าต้องตอบตัวนี้นะครับ งานที่สี่นะครับ มันจะถามว่า รายการ โอ ดับเบิลยู เอ เอส พี Top สิบ ตั้งชื่อการจัดประเภทสำหรับช่องโหว่นี้ว่าอะไรนะครับ วิธีการหาก็คือเราก็เอาชื่อตัวนี้ไป search นะครับ แล้วก็กดที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า ช่องโหว่อะไร คืออะไรนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูที่ ช่องโหว่ที่พบบ่อยที่สุดก็คือ เอส คิว แอล Injection นะครับ เราก็ไปดูในตารางว่า ใน top สิบ นี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะบอกว่า ปี สองพันสิบเจ็ด Injection ก็คือ เอ ศูนย์ สาม สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เราก็ได้คำตอบก็คือ เอ ศูนย์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Injection นะครับ เราก็มาตอบนะครับ ก็คือ เอ ศูนย์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด ขีด injection นะครับ งานที่ห้านะครับ มันจะถามว่าบริการและเวอร์ชันใดที่กำลังทำงาน บนพอร์ต แปดสิบ ของเป้าหมายนะครับ วิธี สแกนพอร์ตแล้วก็เข้าไปสแกนพอร์ตก่อนนะครับว่า พอร์ต แปดสิบ นี่มันมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า มีพอร์ต แปดสิบ เปิดอยู่นะครับ ก็คือ มีบริการ เอช ที ที พี นะครับ ก็คือ เวอร์ชัน Apache นะครับ ก็คือพอร์ต แปดสิบ ที่เปิดอยู่นะครับ มันถามว่า บริการ และเวอร์ชันที่รันอยู่คืออะไรนะครับ เราก็ไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือ Apache เอช ที ที พี ดี สองจุดสี่จุดสามแปด แล้วก็ dban นะครับ แล้วก็ก๊อปมาตอบเลยนะครับ งานที่ หก นะครับ มันจะถามว่าพอร์ตที่ใช้อยู่คืออะไรนะครับสำหรับ เอช ที ที พี เอส Protocol นะครับ ก็คือเราก็เอาตัวนี้ไป search เลยนะครับ เอช ที ที พี เอส port มันก็จะบอกว่าพอร์ตที่ทำงานอยู่ ก็คือมันจะทำงานผ่านพอร์ต สี่สามสาม นะครับ มันจะทำงาน สี่สี่สาม นะครับ เราก็เอามาตอบเลยนะครับคำตอบก็คือ สี่สี่สาม นะครับ พอร์ตที่ใช้อยู่นะครับ งานที่ เจ็ด นะครับ มันจะถามว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการล็อกอินเข้าหน้าเพจยังไงนะครับคำตอบก็คือคำตอบก็คือ brute forcing นะครับ ก็คือการเดารหัสผ่านนะครับ อะไรอะไรถูกปะก็คือ brute forcing นะครับ ก็คือการเดารหัสผ่านนะครับงานที่ แปด นะครับ มันจะถามว่าคำศัพท์คำศัพท์ที่ใช้เรียกโฟลเดอร์ในเว็บแอปพลิเคชันคืออะไรนะครับ ก็คือ directory นะครับ directory ที่ เก้า นะครับ มันจะถามว่าข้อผิดพลาดของ not found code ของมันคืออะไรนะครับ ก็คือเราสามารถไป search ใน Google ได้นะครับว่า not found code สำหรับ not found code ของมันก็คือ สี่ศูนย์สี่ นะครับ เราก็ไปตอบนะครับข้องานที่ สิบ นะครับ มันจะถามว่าเราใช้สวิตช์อะไรกับ GoBuster นะครับ เพื่อระบุการค้นหา directory นะครับ โดยไม่ใช้โดเมนย่อยนะครับ ก็คือไม่ใช้โดเมน subdomain นะครับ ก็คือ dir นะครับ ใช้สำหรับแสดง directory นะครับ งานที่ สิบเอ็ด นะครับ มันถามว่า เราใช้สัญลักษณ์อะไรในการแสดงความคิดเห็นบางส่วนของโค้ด ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะว่าเราใช้กับ Python นะครับ นั่นจะเป็นสัญญาณ hash นะครับ เพื่อแสดงความคิดเห็นบางส่วนของโค้ดนะครับ เราก็ตอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงไปเลยนะครับ วิธีหาแฟลชนะครับ แล้วก็เข้าไปในที่ Terminal นะครับ วิธีการหาแฟลชนะครับ แล้วก็เข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือ ไอ พี ของเครื่องเป้าหมายนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับ แล้วเข้ามาเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เราล็อกอินนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บนะครับ ตาม ไอ พี ที่มันให้มานะครับ แล้วก็เข้ามา เราจะหาแฟลชได้จากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่ามันบอกว่าพอร์ต แปดสิบ ก็คือเว็บนะครับ ก็คือเว็บที่เปิดอยู่เป็น Apache นะครับ ก็คือเราสามารถเข้ามายังเว็บได้ก็คือตาม ไอ พี นะครับ ทีนี้เราเข้ามาแล้ว มันจะให้ล็อกเราล็อกอินนะครับ ก็คือมันจะมี user name กับ password นะครับ ก็คือเราเราไม่รู้ว่า user อะไรนะครับ กับ password นะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น default นะครับ ก็คือ admin นะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่า password อะไรนะครับ เราก็ลองเดาดูนะครับ ใส่แล้วไม่ได้นะครับ ก็คือเราลองใส่ admin แล้วก็เราจะใช้เครื่องหมายกากบาทแทนนะครับ ก็คือให้มันมันแสดงข้อข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับ ก็คือเราจะใส่เป็นรหัสอะไรก็ได้นะครับทีนี้เราก็จะได้แฟลชมานะครับ แล้วก็ก๊อปมาตอบเลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จนะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ